สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะอ่ะมาดูบนเวทีกันบ้างนะฮะเออพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เต๋าลืมอะไร ลืมขาหนีบ GoPro พี่บอกแล้วว่าอย่าเตือนด้วยอย่าลืมขาหนีบ GoPro นี่นะฮะ เสื้อสวยเนาะใช่สปอนเซอร์ของสาวน้อยไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ฤดูกาลหน้านะ
ครับ
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้เต๋าเกเรเหรอเต้ยอาจารย์เต้ยครับ
ดีครับ
เกเรเหรอช่วงนี้ เมื่อคืนเมื่อคืนก็ตีไม่ทัน
ดี
ขึ้นมาตีไม่ทัน เคลียร์กันสิเคลียร์
การบอกมาแล้ว
เดี๋ยวไอ้ตีให้สามฉาก ตั้งกองให้ไอ้แน่มือนี่
กูขึ้นบอกอยู่หมู่บ้านกูขึ้นบอกเลย
ไม่ใช่ได้อครับแบบนี้ไม่ใช่ได้อ
ได้ยินเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นไปบอกเลยหมู่บ้าน
ไอ้ยังไม่
เอาตกลงใครผิดครับ
เดี๋ยวเอาหน้าเขาใส่ไว้
ตกลงใครผิดครับทีนี้เอาตกลงได้พูดได้ได้ได้พูดไหม
เจ้ากันเจ้ากันเจ้ากัน
อ้าวเจ้าละ
เจ้าเจ้า
เต๋าทำอะไรต้องมีหลักฐานนะทีหลังอ่ะ
เออเดี๋ยวผมอัดเสียงไว้ก่อน
เมื่อวานนี้เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะฮะฉากแรกมา มือกลองหายไปไหน <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
เน็ตหมดพอดีครับเน็ตหมดพอดี
เป็น
โอ้ยมันปัญหาของกูเรียนปัญหาของมึง
เน็ตหมดคืออะไร
เน็ตหมดครับ
คืออะไร คือไม่ได้อ่านข้อความหรือว่าอะไร
ครับไม่ได้อ่านข้อความ
อ๋อ ดีนะเขาเห็นมันวิ่งขึ้นมาทันกำลังแบบกำลังแบบ นักแสดงกำลังว่าเอาไงต่อดีนะ อะไรประมาณนี้ แต่มันไม่ใช้เวลาไม่นานมันแป๊บเดียวแค่ ประมาณสักสามวิ
ไม่ถึงครับแป๊บเดียวเสี้ยววิ
ไม่ถึงสามวิ เสี้ยววิเสี้ยววิ
วิ่งไม่ทันเลย
เสี้ยววิเอง
ต้องว่าเอาคนมาอีกดีกว่า
วันนี้ละ
มันก็ได้หรอ
วันนี้ละนี่ละตีเสียบเร็ว
เนี่ย ถ้า ไอ้ตรงนี้มันคันสั่นปะ
เอาล้อมึงบ่เต่ามึงใหญ่กูให้มึงทำจะมาให้ไหมมึงก็เมื่อยปากด้วยเต่า
เออเห็นไหมทำอะไรให้ถูกใจเขาหน่อยเป็นเด็กมันเล็กอ่ะ พี่ก็บอกแล้วให้เตรียมตัว เตรียมตัว สาวน้อยลำเพลินโชว์ เวลาตีอ่ะถ้าขาทั้งก้อนตัวเนี้ยมันจะสั่นกึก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 
เดี๋ยววันนี้ไม่ต้องถ่ายก็ได้ครับมันลงแป๊บเดียวเล่นเลิกไม่ได้ตีเยอะ
ถ้า GoPro มาถ้าหนีบตรงเนี้ย มันจะสั่นปะสั่น
ไม่ไม่วันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้
ตรงไหน
เพราะว่าเออเพราะว่าโปรแกรมเขาไม่ได้เพราะพี่ไม่มีขามาเอง
อืมขามีแต่ว่า เอา GoPro มันจะมีขาหนีบ GoPro อ่ะ ของมันเลยนะ
ขาแค่นี้ใช่ไหม
ฮะ
ขาแค่นี้
ใช่ พอดีใช่ป่ะ แล้วก็ติด GoPro เลย แล้วก็ค่อยมาตัดต่อลง เพราะ GoPro มันมันสวยไง เปิดช่องให้น้องหน่อยดิ น้องน้องจะได้มีค่าขนม
ไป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 รอ
อันนี้ก็บอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ต้องลงอะไรหรอกลงในตีกอล์ฟอย่างเดียว
ไม่พูดอะไรนะ
แล้วแล้วแล้วคอนเทนต์อะไรรู้ป่ะทำให้กล้องตกอะไรประมาณเนี่ย แล้วควง
อ๋ออ๋อผมรู้แล้วไม่ต้องพูดอะไรแล้วก็ลงเหมือน
ใช่ มันเป็นเพลงก็ได้แล้วจ้างพี่ จ้างพี่ตัดต่อ
โอ้จ้างพ่อมาคุณพ่อ
ฮะ
ต้องต้องเสริมจะได้นะก็หาได้เลยเสริมมาเราจะได้
สำหรับเต๋าพี่ทำไม่ฟรีอยู่แล้ว เครื่องดนตรีบางเครื่องนะทุกเครื่องนะเครื่องเป่าเครื่องอะไรเนี่ยเขาเสร็จปุ๊บก็เก็บปุ๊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 บเสร็จเนี่ยสงสารในมือกลองอย่างเดียว
อันนี้ ต้องตั้งใหม่เอง
เออ ตั้งเองทำอะไรเองทุกอย่าง
เสียบดาบเจ้าเทพ
อืมแล้วตาบอกว่าตอนนี้อยากได้โทรศัพท์สองเครื่องใช่ไหมเออสองเครื่องมีมีใครจะเป็นสปอนเซอร์ให้ไหมครับ น้องจะไม่ถ่าย TikTok แล้วไปดูเพลงเนี่ยนะฮะ
ไอโฟนสี่อะไรเงี้ย
โอ้ผมก็ไปหาซื้อไอแพดรถไป
ไอโฟนสี่
ไอแพดไอ
กูจะเอาไอแพดไปเห็นงานกู
เออก็ใช้ของ
เข้าของน้ำไปล่าง
ใช้ของพี่เต้ยไปก่อน
โอ้
อย่าไปซีเรียส
ไม่มีเวลาทำโปสเตอร์
อ๋อทำเลยนะ
ทำโปสเตอร์
โปสเตอร์ใครโปสเตอร์ของตัวเอง
เยอะอุ้ยเยอะแยะทำให้
เอออ๋อรับจ้างทำเหรอหรือทำให้ฟรี
รับจ้างตัวเนาะ
ใช้แอปอะไร
แทนว่า
อ๋อแอปว่าง่ายๆอยู่
อ๋อ มันหูจักว่าเงินสิออกเนาะ เครื่องเครื่องมือมัน
เออ
ผมมันสิ้นเดือนแล้ว
ง่ายเครื่องมือมันง่าย
แบ่งไหมพี่ได้กันเลยนะท่านทำไม่ทันนะแบ่งไหมพี่ใบได้กี่บาท รับใบได้กี่บาท
ถ้าเป็นเดือนเอาห้าร้อย
เงินอะไรหรอบอกสิ้นเดือน
ถูกนะ ถูก
อุ้ยหาทำอยู่ที่หาทำ
เขาไม่ได้ว่าสิ้นเดือน
แต่ว่าต้องใส่ทุกวันใช่ป่ะ
ยังไม่ได้คะแนนเลย
ทำทุกวันใช่ป่ะ
ก็ไม่ทำทำทำมาไว้ทำไว้ทั้งหมดเลย
อืม
ครับ iPad ครับ
ไอ้แผ่นเดี๋ยว
iPhone 4 ก็ได้ครับ
ไอโฟนสี่ พี่ไม่อยู่ไอโฟนสี่อ่ะพี่มีอยู่แต่ไม่รู้ว่าเปิดติดหรือเปล่านะไอโฟนเจ็ดก็มีแต่ไม่รู้จะเปิดติดหรือเปล่า
ขนาดผมจะใส่ผมจะฟันไว้ครับคุณโมโห
อืม
ถ้ากดตามตามมันศูนย์อีก
ก็ฝังมาไหมเอาไอ้พ่นลอยอย่างเงี้ย
ระหว่างมีหลังคากับไม่มีหลังคาไหนดีกว่ากันพ่อ
ก็ก็มีหลังคาแหละครับ
ทำไม
เวลาฝนตกมามันจะได้ save
มันไม่ร้อนเหรอ
ร้อนเขาอดเอา ดีกว่าเครื่องดนตรีเปียก
เออ
เครื่องดนตรีเปียกเนี่ยคือจบเลย
เคยเคยมีแบบพังเลยไหมเคยมีไหม
ก็ก็บ่ก็บ่บ่บ่ถึงกับพังครับ
แต่ว่าเราเก็บ
แค่แค่ได้ซ่อม
เรา save พันใช่ไหม save พัน
ครับ เนี่ย save พยายามคือเครื่องดนตรีสำคัญที่สุดเลย ต้องรีบกวาดหมู่เลย
อืม อืม แต่เป็นพวกกองพวกอะไรเขาก็ไม่มีปัญหา เครื่องปงเครื่องเป่า
แต่ที่บอกไม่ได้เลย เจอนำไม่ได้เลย
ใช่ เนี่ยแค่นี้ก็เข้าแล้วเนี่ย
อืม ครับนะอย่างที่สุดก็คือน้ำ
อะไรจะเปียกก็ช่างแต่คีย์บอร์ดอย่าเปียก
ครับ
คนจะเปียกแค่ไหนก็ช่าง
คนเปียกไม่เป็นไร
นี่มันจะเปียกตรงนี้
<laughs> เปียกตรงนั้นตรงนั้น
คนเปียกไม่เป็นไรแต่เครื่องดนตรีห้ามเปียก
อืม
เนี่ยมันยังแยงจริง
พี่ก็บอกให้เตือนพี่เตือนพี่ว่าขาโปโปขาโกโปเฮ้ย
โอ้ไม่กล่องที่ไรแถวมึง
โอ้โห เนี่ยฮะก็คือประมาณว่า ไอ้ที่เตรียมมาเยอะๆเนี่ย
ใช้ไม่ได้สักอันครับ
ทำไมอ่ะ
มันหักในครับ
อืม
โอ้มันขี้หักใน บอกแค่อย่างดีมันหักใน
ฝั่งนี้ไฟใช้ได้
อันนี้เราซื้อเองหรือว่าเบิกเนี่ย เบิกอะนะถ้าซื้อเองก็ไม่ไหวอะนะ
คู่ละสองร้อย
โอ้โห พอดีงานละสองร้อยสองร้อยนะ
คู่ละสองร้อยใช้ใช้ได้วันเดียว
ตีมันตีตลอดใช่ป่ะ
มีกล่องวัน
เนี่ย ทุกคนครับ
ยังกิน
ไอ้ที่ไอ้ตรงนี้มันบุบไม่ใช่อะไรนะเนี่ย ไอ้เต๋ามันตีนะครับ มันตีเต็นท์ใช่ป่ะเต๋าไอ้ที่มันบุบนี่ไม่ใช่อะไรนะเต๋าตีใช่ไหม
ดีครับ มันบูพี่ลีไหมมันบูพี่ลีไหม
โหตัวตีเด่นไหม
ยอมรับแล้วเลย
อ่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ
โอ้บอกเต๋านี่ซื้อๆมันก็ว่าถึงกูได้แล้วเต๋า
เอาแล้วเอาแล้วนี่นะฮะเนี่ยผมชอบช็อตนี้ฮะอ่ะ